ที่เขาเรียก บายศรี ผูกแขนครับเป็นธรรมเนียมของผู้ไทยครับ ก็ ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสมาสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ครับ ก็ก็เต็มที่ครับเพราะว่าเรายืนยันความบริสุทธิ์เรามาโดยตลอด
ยืนยัน
ครับ ไม่ครับก็นอนหลับปกติ ครับก็ต้องสู้ครับเพราะว่า เราก็ต้องเชื่อมั่น ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามข่าวอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านดูข่าวแบบรอบคอบนะครับ
คุณพลว่ามันเปลี่ยนไปไหมจากก่อนหน้านี้กับตอนนี้
เปลี่ยนเรื่องไหนครับ
ความเปลี่ยนแปลงคือก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับแล้วก็ประกันตัวออกมาการอยู่อาศัยจะเปลี่ยน
ก็ก็เหมือนเดิมครับผมเชื่อว่าเหมือนเดิมครับ
คือขออนุญาตถามว่าคุณจะคุยกันไหม
ก็ต้องใช้เวลามันเป็นจริงครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับนะฮะเรียบร้อยนะครับโอ้นะครับผม
ไม่ทำอะไรครับ ก็เห็นญาติที่บอกว่าจะประมาณแปดโมงเช้าครับ สื่อมาทำ
ถ่ายได้ใช่ไหม
ก็ จะได้ ไม่ว่ามาทำพิธีอะไรที่มันมันมัน นั่นนะ ก็ถ่ายได้ครับถ่ายได้
ก็เป็นพิธีทางท้องถิ่นครับไม่มีอะไรเนาะ
แขนเลยนะ
ผูกข้อแขนตรงนี้ครับ
รับขวัญครับ
ครับผม
การผูกแขนวันนี้เขาก็จะผูกไว้ประมาณสามวัน
เป็นความเชื่อของ ที่นี่
มันเป็นประเพณีดั้งเดิมคนอีสาน
เดิม
แสดงว่าภาคกลางไม่มี
คือเป็นคนใต้
เฮ้ยคนไต่ก็มีนี่
เป็นคนใต้
โอ้ยเป็นคนไต่ผมไม่ได้
ประเพณี
ไต่อะไรไต่เถอะ
เป็นกรณี
แล้วนับถือ
ไม่นะพุทธพุทธ หน้าเหมือนอิสลามเหรอคะ
ฮะ
หน้าอารมณ์เหมือนแบบอิสลาม
ก็ต้องถาม
แขกแขก
ครับ ไม่ว่าอัสลามอะลัยกุม
ไม่ใช่ก็ไม่ต้อง
อิสลาม
เออดูไงเก่งนะเนี่ยให้อยู่กับผมเก่ง เดี๋ยวมาบายมือปล่อยเด้อ
ศาสนาก็สอนคนเป็นคนดี
อ่าถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าประเพณีปฏิบัติแต่ละภาค
อันนี้คนที่ไหน
สุรินทร์
ผมผมคนทุกที่นะครับ
คนของประชาชน
ครับผมฮะตอนนี้ก็ลุงพลก็เข้าไป บ้านแล้วนะครับพักผ่อน
คนทุกที่คนทุกที่นะ
ช่องสามสิบเอ็ด
คนที่ไหนฮะ
เมื่อวานเนาะให้
อุดร
สัมภาษณ์นะครับผม
อุดรนี่ผมก็คนไทย
กูกูก็กู มันไม่ใช่มึงไม่คุยกับกูกูก็ต้องไปหาที่บ้าน
อ่าตอนนี้ ลุงพลก็ได้เข้า บ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับผม
สามารถใช้ได้ถ้าเป็น กลับมากลับมา
ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างๆบ้านนะครับ
โอเคบันทึก